สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ เป็นเหมือนเจ๊กุ้งไหมคะ เวลาเรามองโทรศัพท์นานๆนี่แหละค่ะ รู้สึกเมื่อยล้าตาจริงๆเลยนะคะ ต้องถ้วยนี้เลยค่ะ ชาดอกดาวเรืองนั่นเองค่ะ วันนี้เป็นดอกดาวเรืองที่เจ๊กุ้งเด็ดมาจากต้นเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราตัดเอาแต่ดอกเขานี่แหละค่ะ วันนี้ใช้อยู่ที่ 4-5 ดอกก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ จากนั้นนะคะนำไปล้างน้ำให้สะอาดได้เลยค่ะ แถมเป็นดอกไม้ที่ปลูกง่ายด้วยนะคะ แนะนำให้ปลูกติดบ้านไว้เลยค่ะ หลังจากล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ นำดอกดาวเรืองของเราไปเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ ใช้เวลานะคะอยู่ที่ 2 นาทีค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากผ่านไป 2 นาทีนะคะ เรามาดูหน้าตากันเลยค่ะ ดอกของเขาจะเริ่มแห้งแล้วนะคะ หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะใส่หม้อต้มได้เลยค่ะ ใช้ 4-5 ดอกนะคะ ต่อน้ำ1 ลิตรค่ะ 4-5 ดอกก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ ต่อน้ำ1 ลิตรนั่นเองค่ะ ใช้เวลาในการต้ม 15-20 นาทีค่ะ ทำดื่มเป็นประจำนะคะ ได้ผลดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ห้องของเจ๊กุ้งเริ่มหอมดอกดาวเรืองแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเสิร์ฟกันเลยนะคะ ใครที่เริ่มหัดทานใหม่ๆนะคะ สามารถใช้ตัวช่วยได้ค่ะ แต่โดยปกติแล้วนะคะ เจ๊กุ้งจะทานโดยไม่ได้ใส่น้ำตาลค่ะ ตัวช่วยของเราก็คือน้ำเชื่อมหรือน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ แต่เจ๊กุ้งไม่แนะนำให้ทานหวานมากนะคะ เสิร์ฟแบบร้อนหรือเย็นก็ได้ค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ